สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนการติดตั้งอุปกรณ์สำหรับการสอนออนไลน์กันนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มจากการเซตฉาก ขั้นตอนที่สอง ติดตั้งคอมพิวเตอร์ พร้อมทั้งเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่สาม ติดตั้งกล้องในกรณีที่คอมพิวเตอร์ไม่มีกล้องเว็บแคม ขั้นตอนที่สี่ ใช้ไมโครโฟนที่มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มความชัดเจนของเสียง หลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว อย่าลืมทดสอบระบบการถ่ายทอดภาพและเสียงนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เพิ่มคุณภาพในการสอนออนไลน์ยุคโควิดกันแล้วค่ะ